โยเดวซ่าสวัสดีวัยรุ่นเมกาสวัสดีวัยรุ่นดูไบสวัสดีวัยรุ่นชาวไทยทุกคนกันด้วยนะฮะวันนี้เราอยู่กันในเกม Need for Speed Online Mobile Edition กันนะทุกผู้ชมนะ เป็นNeed for Speed ภาคใหม่นะครับในปี 2023 นะคนดูโคตรึงโคตรึงนะครับ อันนี้ก็สามารถเล่นแบบ Open World ได้นะท่านผู้ชมนะเหมือนคอมพิวเตอร์เลยนะฮะท่านผู้ชมนะโคตรมันโคตรตรึงโคตรอันตรายเลยพี่นี่นี่โอ้โหพี่ตอนนี้พี่ก็ออกมาขับรถเล่นในโหมดแบบว่า Open World นะท่านผู้ชมนะนี่ map ค่อนข้างใหญ่นะครับสำหรับ map Open World นะผมจะเปิดให้ดูนะครับใน map นะนี่ map ใหญ่มากเลยนะท่านผู้ชมดูดิอันนี้ผมต่อเมาส์คีย์บอร์ดเอานะฮะท่านผู้ชมนะ โอ้ map ใหญ่จริงคนดูดูเถอะ นี่นะฮะท่านผู้ชมนะเฮ้ยรถลงน้ำโอเคนะฮะเดี๋ยวเราจะไปแข่งแบบปกติกันเลยนะท่านผู้ชมนะ ซึ่งในเกมเนี่ยมันสามารถที่จะเล่นได้ในโหมดส่วนของโหมดแข่งปกตินะครับแข่งแบบว่าลงสนามปกติเลยกับโหมดในส่วนของOpen World เมื่อกี้นี้นะท่านผู้ชมนะแล้วก็โหมด30 คนอะไรอย่างนี้นะท่านผู้ชมนะอันนี้กำลังฮอตเลยนะแต่ผมจะลองเล่นดูนะครับโหมด30 คนเป็นไงวะ <laughs> มาไปลุยกันเลยดีกว่านะครับเล่นแบบออนไลน์นะคนดูนะผมบอกก่อนเลยนะครับLet's go ไปลุยเฮ้ยเราลืมอ่ะ เราได้รถคันใหม่มาหรือเปล่าวะแป๊บนึงนะผมกดไปดูก่อนนะท่านผู้ชมนะ เกมนี้มันแต่งรถได้ด้วยด้วยคนดูด้วยโอ้กาลาโดผมยังไม่ได้นี่มาโอเค มันมีให้ซื้อด้วยนะท่านผู้ชมนะนี่ซื้อได้นะครับ โอเคโอ้นี่ไงเป็นการสุ่มรถนะสุ่มสักหน่อยละกัน อ้าวได้เสื้อผ้า โคตรโคตรงงเลยได้เสื้อผ้า <laughs> เดี๋ยวเมื่อกี้ได้เสื้อผ้านี่มาใส่ใช่ไหมคนดูนะ กระเป๋าก่อนเฮ้ยเมื่อกี้เราเปลี่ยนเสื้อผ้าให้น้องชายเราหน่อยละกันโคตรึงโคตรึงนี่เอาละเราขับรถโลตัสเหมือนเดิมดีกว่านะครับมา30 คนดูนะฮะท่านผู้ชมนะไปลุย It's good อันนี้เป็นในส่วนของมันน่าจะเป็นในส่วนของภารกิจนะถ้าผมเดาไม่ผิดนะ ใครอยากเล่นก็ไปโหลดมาได้นะลิงก์โหลดอยู่ด้านล่างคำบรรยายใต้คลิปนะครับแต่ว่าร้าน Richman Shop ผู้ให้บริการเติมเกมออนไลน์ที่มีแอดมินดูแล 24 ชั่วโมง การันตีคุณภาพจากผู้ติดตามมากกว่า 400,000 คน เติมเกม Valorant ใช้เพียงแค่ Riot ID ในราคาที่ถูกและคุ้มกว่าเติมเองถึง 10% ที่มาพร้อมกับบริการผ่อนชำระนานสูงสุด 10 เดือน สามารถเติมเกมได้บนเว็บไซต์ Richman Shop หรือเติมได้ที่ช่องทาง Line Official @richmanshop อย่าลืมแอดนำหน้าด้วยนะ นอกจากนี้ยังมีบริการเติมเกมชั้นนำอีกมากมาย ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของบัตรเติมเกมคุ้มๆ Roblox gift card Riot Steam บัตร Grab บัตร LINE Tinder อยากเติมเกมแบบคุ้มๆ สุดไว เติมก่อนจ่ายทีหลัง ต้องนึกถึง Richman Shop No 1เรื่องเติมเกม และถ้าเกมเมอร์ไม่อยากพลาดข่าวสารกิจกรรมเกมดีๆ ต้องติดตามเพจ Richman Shop ไว้ด้วย เอาล่ะ ไปสนุกกันเลย ต้องใช้รหัสเจ้าตัวรหัส QQ ในการเข้าเล่นนะท่านผู้ชมนะโคตรึงรหัส QQ กับรหัส WeChat นะ <laughs> มาว่ามาว่า เคิร์ตรึงอันนี้ผมต่อเมาส์คีย์บอร์ดนะวิธีการต่อเมาส์คีย์บอร์ดก็อยู่ด้านล่างคำบรรยายใต้คลิปนะท่านผู้ชมนะ เฮ้ยอันนี้มัน map ไหนวะเนี่ย ลงหน่อยสิ เล่นตามภารกิจนะท่านผู้ชมนะ โอเค มาโนตึงโนก็อตสักหน่อยละกัน ไปว่าคนดู อยู่ไหนฝั่งนู้นใช่ไหมโอเค เฮ้ยนี่แม่งเจอคนเต็มเลยนะเนี่ย เฮ้ยพวกไอ้กายหลบไปสิน้อง มันให้เราทำอะไรดิรอก่อนนะครับท่านผู้ชมนะรอประมาณ ให้มันครบนะครับท่านผู้ชมนะ มันครบ10คนแน่นอนเลยนะถึงจะเล่นได้นะครับ อันนี้เป็นโหมดทำอะไรวะ โอเคโหมด เข้าจุดนี่เหรอ ตัวตรึงปกติผมไม่ได้เล่นโหมดนี้นะผมไปเล่นโหมดแข่งปกติเอานะครับนี่มาว่ารอนะครับคนดูได้10อีก10กว่าวินะจะได้ลงเล่นนะครับ เฮ้บอยพี่ก็ไม่อยากจะโม้เท่าไหร่หรอกนะคนดูนะ Come on man bro มาดิครับมาดิครับ โคตรึงโคตรึง มาว่ะมาว่ะ เอาว่ะเอาว่ะโคตรึงโคตรึง มาหุยด่านนี้ภาพสวยเฮ้ยมีออดี้คันอื่นด้วยมา โอ้ผมออกรถฟรีตัวอย่างนี้แม่งตามเขาไม่ทันแน่นอนเลยนะ เอาดีเอาดีเจอแต่คนแรงนะเนี่ยบอกก่อนเจอแต่คนแรงนะเนี่ยมาดีมาดีน้อง มาดีมาดีโคตรึงโคตรึงลงไปครับน้องโอ้ดูมันขี่รถใส่กันฟ้า เอาเถอะเอาเถอะพี่มันตัวตึงอยู่แล้วนะคนดูนะ โอ้โห โคตรโหดโคตรตรึงโคตรอันตรายเลยพี่ ไล่อยู่ครับไล่อยู่ไล่อยู่โอ้โหเราแม่งตัวตึงจริงว่ะ นี่ติดน็อตครับสวยโคตรโหดโคตรอันตรายเฮ้ยเราใช้ skill ได้ด้วยนะคนดูนะ นี่ skill spark ให้กับเพื่อน เอาว่ะเอาว่ะ ยังอยู่ที่หนึ่งอยู่นะครับอันนี้ผมมาแข่งแบบ arcade นะท่านผู้ชมนะ เล่นแบบใช้ item ได้นี่มาด่านนี้นะ ไอโหมดนี้นะครับโหมดนี้จะเป็นแบบโหมดแบบใช้ item ได้ หยิบสักหน่อยโคตรึงโคตรึงไล่มาครับไล่มาครับน้องไม่ได้กลัวดอก นี่เดนี่เด เอาดิเอาดิ เอาดิเอาดิโอ้โห โคตรโหดโคตรโหดสายฟ้าช็อตซะหน่อย EMP นะคนดูนะ เฮ้ย ดูตำรวจมาว่ะตำรวจมันดักเราว่ะคนดู บูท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 ในตัด เอาว่ะเอาว่ะเฮ้ยตำรวจตามว่ะคนดู มาดิมาดิ มาดิมาดิมาดิครับน้องมาดิครับน้องตำรวจก็ตำรวจเถอะ เอาว่ะเอาว่ะ เฮ้ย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  ตำรวจแม่งใช้ skill ตำรวจแม่งมาแล้วตำรวจมันใช้ skill ดาคนดูเอาว่า นี่ดิครับโดดตึงๆ drift หน่อย drift หน่อยสวย นี่ดิ skill ใส่ตำรวจซะหน่อย วู้อะไรเอาครับน้อง เอาดิเอาดินี่ตำรวจก็ตำรวจเถอะตอนนี้คนอื่นเขารุดไปแล้วนะคนดูนะเอ้ยผมชนะได้ที่หนึ่งว่ะ โคตรโหดโคตรตรึงโคตรอันตรายเลยพี่ เอาว่ะเอาว่ะ ขับออกโซนก่อน สวย นี่ผมขับออกโซนแล้วนะเฮ้ยด้านหน้ามีตำรวจว่ะ มาดิมาดิเฮ้ยตำรวจแม่งไล่ตำรวจไล่ <laughs> มาดิครับน้องมาดิครับน้องตำรวจก็ตำรวจเถอะไล่เอาให้ทัน นี่เป็นไงล่ะ skill กับตำรวจสักหน่อย ปะทะกับตำรวจนิดหน่อยนะคนดูนะ มาแล้วว่ามาแล้วว่าเข้ามาอยู่ในโซนก่อนนะ <laughs> เดี๋ยวโดนเดี๋ยวติดตำรวจตำรวจไล่นะแถวนี้ โอ้ภาพแม่งสวยจัดแต่ผมบอกเลยนะคนดูนะ โอ้สีเดี๋ยวผมต้องหนีออกจากตำรวจให้ตำรวจมันเลิกเห็นผมก่อนนะคนดูเห็นมันจะมีแถบตำรวจมองเราอยู่นะครับ อุ้ยอุ้ยอุ้ยตำรวจเยอะจังวะแถวนี้ เอาว่ะเอาว่ะ ใช้ skill ได้ด้วยนะผมมี skill ช็อต EMP ไล่ตำรวจนะครับ โอเคหลุดออกจากตำรวจแล้วไป let's go โอ้ภาพสวยจัดเลยภาพสวยจัดเลย อันนี้ขับแบบ Open World เลยนะคนดูนะ ในโหมดนี้นะครับโหมด30 คนนะ รอมันนับถอยหลังนะครับ เอาว่ะเอาว่ะตึงเปรี้ยตึงเปรี้ย drift หน่อย drift หน่อยสวยมุมนี้นะครับไป เหมือนเล่น Need for Speed Heat บวกกับ Need for Speed Unbound นะรูปแบบกราฟิกคล้ายๆกันเลยนะ เหินลงไปจุดล่างสักหน่อย วู้ฮู้จุดเหินจุดเหินเชดเอาว่าคนดู เอ้ยเป็นไงล่ะ เบรกครับเบรก เข้าจุดแข่งซะหน่อยฮะไปลุย ก็มาดิครับก็มาดิครับ นี่แข่งกับคนปกติแล้วนะคนดูนะมันค่อนข้างที่จะแบบว่าอิสระอยู่นะเกมนี้นะท่านผู้ชมนะมันรูปแบบการเล่นจะเหมือนกับเจ้าตัวเกมEdge Racer นะฮะท่านผู้ชมนะหรือว่าในส่วนของ Asphalt 9นะท่านผู้ชมนะ รู้สึกว่าอิสระอยู่นะครับ เอาว่าเอาว่า กดตือ ไปยังเหลือ19วิโอเคนับถอยหลังนะฮะ เฮ้บอย ร้าน Richman Shop ผู้ให้บริการเติมเกมออนไลน์ที่มีแอดมินดูแล 24 ชั่วโมง การันตีคุณภาพจากผู้ติดตามมากกว่า 400,000 คน เติมเกม Valorant ใช้เพียงแค่ Riot ID ในราคาที่ถูกและคุ้มกว่าเติมเองถึง 10% ที่มาพร้อมกับบริการผ่อนชำระนานสูงสุด 10 เดือน สามารถเติมเกมได้บนเว็บไซต์ Richman Shop หรือเติมได้ที่ช่องทาง Line Official @richman shop อย่าลืมแอดนำหน้าด้วยนะ นอกจากนี้ยังมีบริการเติมเกมชั้นนำอีกมากมาย ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของบัตรเติมเกมคุ้มๆ Roblox gift card Riot Steam บัตร Grab บัตร LINE Tinder อยากเติมเกมแบบคุ้มๆ สุดไว เติมก่อนจ่ายทีหลัง ต้องนึกถึง Richman Shop No 1เรื่องเติมเกม และถ้าเกมเมอร์ไม่อยากพลาดข่าวสารกิจกรรมเกมดีๆ ต้องติดตามเพจ Richman Shop ไว้ด้วย เอาล่ะ ไปสนุกกันเลย มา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  เฮ้ย รอบนี้มาแข่งจริง เฮ้ย มี BMW M4 ใครวะ โอ้มีแต่คนรถแรงๆนะเนี่ย อันนี้เราเล่นกับผู้เล่นออนไลน์นะคนดูนะ มาดิ มาดิ โอ้โหโหโหโคตรนัวโคตรนัว อันนี้หนีตำรวจนะครับเหมือนเดิมนะคนดู เจอแต่คนเล่นเก่งๆนะเนี่ย ผมบอกให้ แต่ผมก็ไม่ธรรมดาเหมือนกัน นี่เป็นไงล่ะในตรัสเตะตามอยู่ครับอยู่ที่2นะ อ้าวชนละหนึ่งงูละหนึ่ง <laughs> นี่นะครับในตัดรัวๆตำรวจมาแล้วตำรวจมาแล้ว บูทเอาบูทไม่ขึ้นโอ้โหอะไรวะ สากด boost skill อุ้ย boost ไม่ขึ้นเฉยเลยอะเป็นไรอะเกม เฮ้ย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 นี่แม่งชนสัตว์ซีเลยเกินไปนะ skill สักหน่อยดิ นี่ดิ skill EMP ตัวตึง ไปไปไปตำรวจเริ่มไล่แล้ว ตำรวจมาแล้วคนดู นี่ดิครับไปดิครับ โคตรึงโคตรึง โอ้ยตำรวจมา โดนไล่แล้วคนดู เฮ้ย skill สักหน่อย เออ โอ้ผมโดนช็อตผมโดนตำรวจช็อตยิงยางตำรวจแม่งยิงยาง เออ อย่าตำรวจแม่งยิงยางจัดๆเลยเฮ้ยเอา ผมวนกลับไปที่เดิมทำไมวะโอ้โห วิ่งผิดทางวิ่งผิดชีวิตเปลี่ยน ชิบหายแล้ว ชิบหายแล้วชิบหายแล้ว ผมต้องขึ้นที่หนึ่งให้ได้คนดู โอ้โดนตำรวจยิงยางโดนตำรวจยิงยางโอ้ยจะโดนจับอ่ะนี่ เดี๋ยว โอ้วิ่งผิดชีวิตเปลี่ยนเลยคนดูเข่าซอยพิษเมื่อกี้นี่ผมไปขับย้อนสอนทำไมวะ ปิดในตัดหนีตำรวจก่อนนะคนดูนะตอนนี้ สวยสวยสวยได้อยู่ได้อยู่
战士联盟为你提供了豪华
โอเค
用
ไปอยู่ไปอยู่ไปอยู่ ยิงยิงยิง นี่เด็กยิง EMP ใส่เพื่อน <laughs> มึงโดนตำรวจจับไปซ้ายหนุ่ม เอาว่ะเอาว่ะตอนนี้ผมกำลังไล่ตามอยู่นะคนดูนะ โอเคพ้นตำรวจแล้วไม่ได้ที่2โอเคได้อยู่ เอาว่ะเอาว่ะเคอตรึงเคอตรึง แหมเกมนี้มันพิ้วจริงๆนะคนดูนะตำรวจเต็มเลยแถวนี้ รีบหลบตำรวจก่อนโอ้โหตำรวจเต็มเลย แต่ต้องหนีออกให้ได้นะครับตำรวจแม่งเยอะเยอะจัดเลยแถวนี้
我这儿有个自以为拉风的臭小子，
เอาว่ะ
我怎么收拾？
โอ้โหโหตำรวจเป็นขโยงเลยเย็ดเข้
我这破车报废了。
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยกำลังจะโดนจับมันนี่ เอาดิเอาดิ กลับมาดิ
撑不住了，下次再找他们算账。
ติดน็อตติดน็อต ติดหนีมันก่อนคนดู เอาดิเอาดิช็อต EMP ตำรวจไปแล้วคนดู หนีตำรวจ <laughs> ตำรวจแม่ง สุดจริงว่ะ โค้งครับโค้งโค้งหลบตำรวจซะหน่อย <laughs> อูตำรวจแม่งขยันไล่จังวะ เดี๋ยวผม mark จุดก่อน โอ้ตำรวจแม่งมาเยอะจริงจะโดนจับปะนี่ จับคนอื่นบางเธอเฮ้ย เอาว่ะเอาว่ะ อันนี้ผม <laughs> กำลังพยายามหนีตำรวจนะพวกนี้ก็หนีตำรวจกันเฮ้ยเจอผู้เล่นออนไลน์คนอื่นเต็มเลยคนดู เลิฟซางเลิฟซางโอ้เลือดเราเหลือนิดเดียวเองอ่ะเกือบแตกนะคนดูเมื่อกี้นี้ เชดเอาว่ะแล้วลองลงไปเล่นแบบแข่งปกติดูนะท่านผู้ชมนะมันมีแข่งปกติด้วยนะฮะ มาลองไปลงแข่งปกติดูดิ ไม่ใช่ไม่ใช่อันนี้ไม่ใช่ไม่ใช่หน้านี้ เอา ออกจากโหมดนี้ทำไงวะลืมเลย ไม่ได้เหรอต้องออกใหม่เลยเหรอ โอเคนะครับท่านผู้ชมนะก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับเจ้าตัวเกมNeed for Speed Online Mobile Edition นะท่านผู้ชมนะไปโหลดกันมาเล่นได้นะครับลิงก์โหลดอยู่ด้านล่างคำบรรยายใต้คลิปนะสำหรับวันนี้วิโคก็ตัวก่อนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนกับ BIGCOKE Channel เพื่อเป็นกำลังใจให้ทำคลิปดีๆแบบนี้ต่อไปด้วยนะฮะแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า bye จ้าเคอตรึงเคอตรึงโอ้ยตึงจัดเลยว่าเกมนี้ ร้าน Richman Shop ผู้ให้บริการเติมเกมออนไลน์ที่มีแอดมินดูแล 24 ชั่วโมง การันตีคุณภาพจากผู้ติดตามมากกว่า 400,000 คน เติมเกม Valorant ใช้เพียงแค่ Riot ID ในราคาที่ถูกและคุ้มกว่าเติมเองถึง 10% ที่มาพร้อมกับบริการผ่อนชำระนานสูงสุด 10 เดือน สามารถเติมเกมได้บนเว็บไซต์ Richman Shop หรือเติมได้ที่ช่องทาง Line Official @richmanshop อย่าลืมแอดนำหน้าด้วยนะ นอกจากนี้ยังมีบริการเติมเกมชั้นนำอีกมากมาย ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของบัตรเติมเกมคุ้มๆ Roblox gift card Riot Steam บัตร Grab บัตร LINE Tinder อยากเติมเกมแบบคุ้มๆ สุดไว เติมก่อนจ่ายทีหลัง ต้องนึกถึง Richman Shop No 1เรื่องเติมเกม และถ้าเกมเมอร์ไม่อยากพลาดข่าวสารกิจกรรมเกมดีๆ ต้องติดตามเพจ Richman Shop ไว้ด้วย เอาล่ะ ไปสนุกกันเลย